สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนจะมารีวิวนะคะ หรือว่าทดลองใช้นั่นเองนะคะ กับตัวนี้เลย จำได้ไหมเอ่ยเป็นอะไร อันนี้เป็นPeripera นะคะ Liquid Glitter Shadow นะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเขามีหลายสีนะคะ แต่ว่าเจนเนี่ยซื้อมาสีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าราคานี้ก็ประมาณนึงเลยนะคะ ตัวนี้ราคา 350 บาทนะคะ เจนก็เลยไม่ได้ซื้อสีที่แบบขาวไป เพราะว่าจะทำให้ตาบวมนิดหน่อยเนาะ หรือว่าสีที่เข้มไปก็จะเป็นแบบว่า night out ไปเที่ยวมากเกินไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยเจนซื้อมานะคะ เป็นสี Bronze Ring นะคะ เป็นสีที่ จริงๆแล้วเป็น Comfort Zone ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็น glitter เนาะ น่าสนใจมาก คือไปดูจากแบบว่าที่เขาโปรโมทนะคะ ดูสิ สีแบบว่าน้ำตาลทองบรอนซ์แบบว่า Comfort Zone มากๆ ทายังไงนะคะ ก็ไม่ตายอะนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองใช้กันว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ขอเช็คก่อนนะคะ อ๋อพอใช้กระจกเช็คจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือมี glitter เล็กแล้วก็ glitter ที่ใหญ่ผสมกันนะคะ คือเขามีเม็ดสีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ และมีความละเอียด แล้วก็ผสมด้วย glitter เม็ดใหญ่ๆขึ้นมานะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าเป็นสไตล์เกาหลีเลยที่จะต้องมี glitter เม็ดใหญ่ผสมด้วยนั่นเองนะคะ ถามว่าเกลี่ยง่ายไหมนะคะ แค่ 1-2 แบบแต้มๆอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนที่เจนแต้มให้ดูเนี่ย มีความเป็นน้ำมีความเนียนละเอียดแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเจนจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจนไปถ่ายในแสงธรรมชาตินะคะ ว่าเขาวิ้งแววมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะ มาดูว่าเขายังติดทนอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนอยู่ที่ เอ็มควาเทีย นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนมา test กันนะคะ ว่าแบบแสงธรรมชาติเนี่ยตาแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ สีชัดหรือเปล่านะคะ นี่ สีชัดเนาะ pigment โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเดินช้อปปิ้งกันนะคะ ให้โดนแดดโดนฝุ่นกันบ้างว่าเขาติดทนนานหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนอยู่ในโซนของยกทรงยูนิโคนะคะ ใส่ดีมากๆ ตอนนี้ดังมาก คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพาดูค่ะ แบบว่าไร้โครง แล้วสีก็สวยมาก นี้ เจนซื้อสีชมพูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสั่งสีฟ้าเพิ่ม นี่ คือเขาจะไม่มีสายอ่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีตะขอมันก็จะใส่สบายมาก ตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวปรับเลย ก็จะไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่ได้มาโฆษณานะคะ จริงๆแล้วกางเกงในที่ไร้ขอบของเขาก็ดีงามมากๆนะคะ อันนี้ติดใจเวอร์นะคะ ก็จะมี M L อย่างนี้นะคะ เขาจะไม่มีขอบแล้วมันก็จะแบบว่าไม่กัดขาเรานะ นี่สีแบบว่าบันเทิงมาก ใครผ่านมาก็ซื้อหน่อยเนาะ ไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าใช้ดีมาก happy เวอร์มาเอ็มควอเทียใช่ว่าจะซื้อของแพงเสมอไปนะคะ คือถ้าแบบว่า มานั่งข้างนอกแบบที่ฟรีๆ แล้วก็จะมีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 55 บาท แล้วเฉาก๊วยแล้วก็เป็นน้ำชาไทย มาทุกครั้งก็จะแบบหาเวลากินตลอดนะคะ เพราะว่าไม่แพง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเหลือเท่าไหร่บ้าง นี่ ยังวิ้งวาวอยู่เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย glitter นะคะ ยังเหลือเม็ดใหญ่ๆตรงนี้นะคะ สวยอยู่เลย 7 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ หลุดไปประมาณ 40% นะคะ แต่ก็ยังแบบว่า ป๊อปสวยมากนะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็น night out เนี่ยก็จริงนะคะ มันเหมาะกับตอนกลางคืนเพราะว่า glitter เขาเม็ดใหญ่นะคะ ส่วนตอนกลางวันน่ะมันก็จะสวยมาแต่ไกลเลย ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตาของเราเนี่ยโอ้โดดเด่นแล้วก็ป๊อปมากเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้สำหรับคนที่ 1 อยากจะถ่ายรูปนะคะ 2 ก็อยากแบบวันนี้ป๊อปสวยมากสวยมาแต่ไกลเลย แต่ถ้าใครจะไปอะไรที่มันแบบว่า close up นะคะ ไปเดทไปสัมภาษณ์งานนะคะ glitter นี้ก็อาจจะแบบแรงไปหน่อยนะคะ จริงๆมันก็จะมีพวก liquid eyeshadow นะคะ ที่ glitter ไม่ใหญ่มาก อันนั้นอะทาไปสัมภาษณ์งานไปเดทได้นะคะ เพราะว่าการติดทนนานของเขาอะดีเยี่ยมมากๆ ถ้าเป็นแบบ liquid แบบนี้นะคะ โอเค ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะไปซื้อนะคะ ตรงนี้เจนซื้อมาจากที่ Eve and Boy นะคะ หรือว่าทุกคนจะซื้อ pre-order ก็ได้นะคะ ราคา 250 บาท พวก pre-order ก็จะที่เจนไปเช็คคือ 290 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยถ้าเผื่อว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะคะก็ฝาก Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยเนาะส่วนเรื่องของการอัปเดตนะคะเจนอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นของดาราหรือว่าของ beauty blogger เกาหลีญี่ปุ่นนะคะเจนอัพใน Facebook ทุกวันเลยนะคะฝากติดตาม Facebook ด้วยเนาะเดี๋ยวเจนจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ take care นะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย